ดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ฮะมาพบกับช่างหนึ่งกันอีกแล้วผมในสำหรับคลิปนี้นะฮะก็จะมาพูดคุยในส่วนของตัวงาน MacBook Air ผม A1466 นะครับผมก็เคสนี้ฮะลูกค้านะฮะมาในการตัว Wi-Fi นะผมมันขึ้นกากบาทนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนเป็นตัวอย่าง เหมือนใช้งานไม่ได้นะฮะมันจะขึ้นเหมือนแบบมันจะขึ้นแบบนี้ฮะแต่ว่ามันจะมีกากบาทอยู่นะครับผมกดมามันจะเหมือนเป็นสีเทานะครับ ตอนนี้ก็ช่างหนึ่งได้ทำการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็คือเบื้องต้นนะเราได้ทำการลองเปลี่ยนตัว Wi-Fi นะผมไม่หายนะครับผมตัวการ์ด Wi-Fi ไม่หายนะฮะทีนี้เราได้ทำการตรวจเช็คไปเช็คมานะฮะก็เจอจุดช็อตนะครับก็คือตัวIC นะครับที่ว่าควบคุมตัว Wi-Fi นะผมมันมีปัญหานะฮะหลังจากที่เราแก้ไขส่วนนั้นไปก็กลับมาใช้งานได้ปกติเลยนะฮะในส่วนของตัว Wi-Fi นะครับตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนผมที่เจอปัญหานะครับอาการ Wi-Fi ใช้งานไม่ได้นะฮะก็สามารถส่งมาซ่อมได้ผมทางเรายินดีให้บริการนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมช่างหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสวัสดีครับ